สวัสดีครับ ก็วันนี้ <laughs> มันยังมีภาพหลงเหลืออีกเยอะมากเลยครับผม แต่ว่าเนื่องจากตอนที่ขณะที่ผมทำนะครับมันจะมี ฟังเพลงเนาะแล้วก็มีลิขสิทธิ์หลายๆตัวนะครับ ก็เลย ลงไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เลย สำหรับคนที่ขอมานะครับ ว่าอยากให้ผมลงคลิปเยอะๆ แล้วอยากเห็นการทำงานของผมทุกขั้นตอนนะครับ ผมก็จะพยายามลงขั้นตอนที่ผมทำเอาไว้นะครับ ซึ่งจริงๆมีอีกเยอะมากนะครับ แต่ว่า ก็จะพยายามลงไปเรื่อยๆนะครับ สร้างแรงบันดาลใจนะครับ คุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะครับ แต่ว่า ก่อนที่เราจะทำในรูปแบบนี้ได้นะครับ เราจะต้องมีการวางแบบแผนให้ชัดเจนนะครับ มีรูปแบบการกำหนดชีวิตให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการ ใช้เงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ แต่ มันเป็นการสร้างมูลค่า ในตัวร้านของผมเองนะครับ ผมก็เลย คิดว่าการใช้เงินตรงนี้เพื่อที่จะ พัฒนาตัวเองคือมีการทดลองเป็นการใช้น้ำยาเรซิน ซึ่ง ในจุดพวกนี้นะครับ ผมก็เป็นการเพิ่งเริ่มจะหัดทำนะครับ ซึ่งพอทำตอนแรกนะครับ ก็จะมีนะครับ ตอนที่ผมลงช็อตสั้นไปนะครับ แล้วมันมีผิดพลาดก็คือ พอเราทำไปแล้วนะครับ เราสั่งหัวที่เป่าแก๊สมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่ มีแก๊สครับผม แต่ลืมสั่งหัวที่เป่าแก๊สมานะครับ ก็เป็นความ นี่แหละครับ สิ่งที่ไม่รู้นะครับ บางครั้งคนเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า เราย่อมมีความผิดพลาดเป็นธรรมดา ซึ่งความผิดพลาดตรงนี้มันก็คือธรรมดาของบทเรียนชีวิตในทุกๆรูปแบบนะครับ ผมก็เลยว่ารู้สึกว่า มันเป็นธรรมดาจริงๆนะครับ เราลองผิดลองถูก แต่ว่า มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ได้ทำให้ใครต้องมาทุกข์กับเรานะครับ เพราะว่า ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของผม มันก็เป็นแค่บทเรียนเล็กๆน้อยๆของผมเองนะครับ ซึ่ง สบายมากนะครับผม เมื่อใจไม่ทุกข์แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรทุกข์อีกต่อไปนะครับ โอ้เรื่องของภายนอกยิ่งแล้วเลยนะครับ ไม่มีความทุกข์ใดๆเลยครับผม เพราะว่า ไม่ว่าเราจะทำในรูปแบบไหนนะ ถึงจะผิดจะถูกยังไงนะครับ มันก็เป็นทรัพย์ของเรานะครับ ซึ่งเราไม่ได้ไปขอใครมานะครับ เราก็ทำของเรานะครับ ออกแบบของเรา รับผิดชอบโดยตัวเองก็จบนะครับ แต่ว่า ด้วยเหตุนี้แหละครับ มันเลยเป็นการเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ มันก็จะผิดพลาดนะ แต่ถ้าเราไปรับงานจริงๆในจุดพวกนี้เราก็จะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า เรายัง ไม่ใช่ช่างนะครับ เหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการออกแบบของผมเองนะครับ ก่อนที่เราจะเทเป็นพื้นดินนะครับเราจะมาออกแบบเป็นรูปหัวใจ2ดวงนะครับ ซึ่ง แต่ก่อนร้านกาแฟนะครับ ก็จะเป็นชื่อกาแฟริมรั้วนะครับแต่ว่า พอมาถึงในจุดนี้นะครับ ต้องเป็นตัวผมนะครับ ก็จะเป็นกาแฟบ้านดินนายใหญ่นะครับ กาแฟสดนะครับ บ้านดินนายใหญ่ ก็เลยจะต้อง ทำตรงนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึก อันนี้เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นบ้านดินนายใหญ่นะครับ เพราะว่า เราก็ มีทำออกแบบเก็บไว้เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ เป็นการใช้หินนะครับ แล้วก็มีการใช้ปูนนะครับ วาดก่อนที่จะเป็นตรงนี้ได้นะครับ เราต้องวาดรูปลงไปในพื้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ปูนนะครับ แล้วก็นำดินหินนะครับ หินกรวดสีขาวนี่ครับ มาประกอบทีละนิดทีละนิดทีละนิด ขั้นเป็นรูปนะครับ รูปแบบตรงนี้นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ผมจะมีเลเซอร์ในตัววางไว้นะครับ เพราะว่าเรากำหนด เราจะเทพื้นดินที่7เซนนะครับ ในการที่เราจะก่อพวกนี้ เพื่อที่จะให้ได้ระดับเนี่ย เราต้องเอาเลเซอร์วางเอาไว้ให้ชัดเจนนะครับ พอเวลาที่เราเทพื้นไปแล้วนะครับ พื้นก็จะเสมอครับผม อันนี้ก็แค่เป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าวางเสร็จแล้วมันจะเสมอเลยนะครับ เราก็ต้องกำหนดจุดพวกนี้นะครับ เรามีอุปกรณ์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ครับผม ซึ่ง กว่าจะทำออกมาได้นะครับ <laughs> ผมต้องบอกเลย หลายวันมากครับผม แต่ก็เนี่ยนะครับ เป็นความเพียรพยายามอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่า คนที่กว่าจะมาถึงความสำเร็จตรงนี้ได้นะครับ ระยะเวลาเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิสูจน์อย่างมากเลยนะครับ ผลของงานนะครับ มันจะออกมาเลยนะครับว่า คุณ มีความประณีตมีความละเอียดอ่อนขนาดไหนในการจะรังสรรค์ผลงานออกมาในแต่ละชิ้น ซึ่ง ในตัวของผมเนี่ย มันมาถึงจุดอิ่มตัวไปทุกอย่างแล้วนะครับ อิ่มตัวในที่นี้หมายถึงว่า เราอยากทำแต่สิ่งใหม่ๆนะครับ และเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกรูปแบบเลยนะครับ อันนี้คือการขัดเกลาตัวเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ผมไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะครับเป็นการขัดเกลาตัวเองว่า ในแต่ละวันนะครับ เราจะสามารถ ทำอะไรได้ดีกว่าวันที่ผ่านมาหรือไม่นะครับผม ซึ่งพอมาถึงจุดนี้ ในขณะที่ผมทำเป็นพื้นเรซินไปแล้วนะครับ พื้นเรซินตัวนี้ซึ่ง พอเราทำไปแล้วเนี่ยมันมีผิดพลาดตรงที่ว่ามัน ตอนที่เขาโฆษณาก็มองว่าดีนะครับแต่พอใช้ไปนิดเดียวนะมันร่อนนะครับผมพอมันร่อนปุ๊บผมก็เลยเอาโอเคไม่เป็นไรมันผิดพลาดไปแล้วก็เลยจะมาทำเป็นพื้นดินซึ่งใช้น้ำยาล็อกซอยเป็นตัว ทำดินให้เป็นหินนะครับแล้วก็จะมาปั่นขึ้นเป็นลายหินอ่อนนะครับแต่ก็ประสบปัญหาอีกเหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่เคยทำและเราก็ ยังทดลองไม่เสร็จนะครับ ในการทดลองของผมแต่ละอย่างเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนนะครับ ผมแค่พิสูจน์กับตัวผมเองนะครับแค่ในแต่ละวันเนี่ยผมสามารถจะพัฒนาตัวเองได้ไปมากกว่านี้หรือไม่ ผมไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครนะครับว่าอะไรยังไงนะครับแต่ว่า แค่นี้จริงๆครับผม ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมรู้สึกว่าการอยู่กับตัวเองเนี่ยมันที่สุดแล้วครับ โอ้โหมันสุขที่สุดนะครับในการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า ชีวิตนี้ก็เหมือนที่ผมได้พูดออกไปนะครับผมทำบ้านดินมาก็เนี่ยหลังที่3แล้วนะครับชีวิตนี้ไม่มีหนี้นะครับ ผมจะทำอะไรก็ได้นะครับการจัดการรูปแบบพวกนี้คือ จะต้องผ่านอะไรมาหนักๆก่อนนะครับถึงจะมาเจอรูปแบบนี้ซึ่ง เรื่องราวของผมนะก็จะอยู่ในคลิปคลิปหนึ่งนะครับลองไปหาดูได้นะครับว่า ชีวิตนี้มัน มีอะไรเยอะแยะนะครับแต่เป็นแค่บทเรียนนะครับสอนให้เรารู้ว่านะครับทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับผม แต่เราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงท่านอื่นเขาได้นะครับ โอเคมันก็จะเป็นแค่รูปแบบการหยอกล้อเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่ง <laughs> มันชินมากครับทุกวันนี้นะ ผมรู้สึกว่าชีวิตนี้มันมีอิสระมากแล้วออกจากงานมาได้3 ปีแล้วโอ้โห ทำไมมันชีวิตมันมีรูปแบบรสชาติหลากหลายมากเลยนะครับ แต่ต้องวางแผนให้ดีนะครับ <laughs> ต้องกำหนดชีวิตให้ได้ก่อนนะครับถึงจะมาทำแบบนี้ได้นะครับเพราะว่า มันจะต้องนะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่คนอื่นนะครับแต่ของผมผมชอบมากเลยผมชอบอะไรที่มั่วๆไปในแต่ละวันนะครับรังสรรค์รูปแบบออกมาในหลากหลายนะครับต้องบอกอย่างนี้นั่งหลากหลายนะครับ ขัดเกลาตัวเองจน มาถึงจุดที่เขาเรียกว่าอะไรดี จุดที่คนเห็นแล้วรู้สึกว่าเออว่ะมันมาได้ไกลถึงขนาดนี้นะครับ มันไปได้ ของมันว่าง่ายๆนะครับเพราะว่า มันก็มีแรงผลักดันในการที่คนคนอื่นเขาก็พูดต่างๆนานานะครับคนต่างจังหวัดเขาก็อาจจะ พูดในจุดของเขาอันนั้นคือผ่านไปแล้วผ่านไปนะผมไม่ได้ยึดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มี ไม่ได้มีผลกระทบกับเสียงพวกนั้นเลยนะครับเพราะว่า ใจของผมเนี่ยเป็นที่ตั้งนะครับรูปแบบการวางแผนที่ชัดเจนของผมผมไม่มีกระดิกอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ เราเลยไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้ใครเข้าใจไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง มันเสียเวลาชีวิตครับผม แต่ผมจะอธิบายด้วยผลของงานครับผม ผลงานที่ออกมาในแต่ละรูปแบบของผมเนี่ยคือตัวบ่งบอกชี้ชัดว่า ตัวผมเนี่ยเป็นคนเช่นไร ไม่ใช่ว่าออกมาดีหรืออะไรนะครับผิดพลาดบานเลย <laughs> ผิดยับผิดย่อยนะครับแต่มันก็คือสนุกครับผมมันได้ใช้ชีวิตครับผม แต่ก็เนี่ยแหละพอมันได้ใช้ชีวิตก็จะสร้างแรงบันดาลใจนะครับคนที่ ตอนนี้ผมต้องเอ่ยถึงน้องคนหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้เขาได้ลาออกจากงานมาแล้วนะครับ น้องเขาพูดว่า ผมจะเดินตามรอยพี่ครับผมโอ้โหผมฟังแล้ว ชื่นใจมากเลยครับผมรู้สึกว่าผมเป็นแรงผลักดันให้คนอื่นที่อยากสร้างบ้านดิน ได้คิดวางแผน พิจารณาว่าเฮ้ย มันสามารถทำได้จริงๆถ้าเราจะทำแล้วพอผม ถอดบทเรียนของผมก็คือผมทำให้เห็นว่าภายใน1ปีเนี่ยผมสามารถทำออกมาได้อย่างนี้จริงๆปุ๊บเนี่ย ซึ่งน้องเขาเห็นแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาจะเดินตามรอยของผม ซึ่ง ก็นี่แหละครับ ก็เป็นการวางแผนชีวิตนะครับเพราะว่าการที่จะมีบ้านหนึ่งหลังแต่เราจะต้องไปกู้ธนาคาร เอาที่ไปเข้าเพื่อที่จะนำเงินมาจ้างช่างและให้ช่างมาทำบ้าน แล้วก็ ไม่ได้พึ่งพาตัวเองพอไม่ได้พึ่งพาตัวเองเสร็จเราก็ไปทำงานเพื่อที่จะเอาเงินมาจ่ายค่าทำบ้านเงินมาผ่อนบ้าน ซึ่ง มันไม่ค่อยสอดคล้องกันนะครับสำหรับตัวผมที่ผมลองคิดดูดีๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องจ้าง เขาทั้งหมดก็ได้ เราทำแค่พอไหวแต่รูปแบบการวางแผนครับผม รูปแบบการวางแผนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆนะครับรูปแบบการวางโครงสร้าง ถ้าเราได้ศึกษามาดีแล้วพอสมควรเนี่ยเราจะสามารถ อ้างอิงกับคนที่มาทำได้ว่าอันนี้ผมต้องการแบบนี้อันนี้ผมต้องการอย่างนั้นแบบนี้แบบนี้นะครับ แต่ไม่ต้องทำเองเหมือนผมทุกขั้นตอนก็ได้นะครับ แต่แค่เราใช้เงินให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะได้บ้านมาหนึ่งหลัง ซึ่ง บ้านหนึ่งหลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องราคาหลายแสนก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่ที่เราออกแบบรูปแบบ การ ที่จะต้องการบ้านในรูปแบบไหน แต่สิ่งที่สำคัญนะความรู้ประสบการณ์ หลายๆรูปแบบนะครับก่อนที่ ต้องมีการศึกษาให้ชัดเจนนะครับว่า จะทำบ้านเองจริงๆแล้วมันมีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงนะครับให้ชัดเจนก่อนที่จะเรามาเริ่มทำบ้านนะครับ อย่าไปคิดว่าเอ้ย คนนั้นทำได้คนนี้ทำได้เราต้องทำได้เหมือนกันทำได้แน่นอนครับแต่ต้องมีรูปแบบการวางแผนให้ชัดเจน วางแผนในที่นี้นะครับ ต้องแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ เพราะว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ รูปแบบเศรษฐกิจต่างๆนะครับ มันก็ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีเงินมาหนึ่งก้อนแล้วเราจะมาคิดว่า ไปปลูกผัก ปลูก นู่นนี่นั่นมีไก่มีไข่เลี้ยงปลาอะไรพวกนี้นะครับผมทำมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ทุกอย่างที่มาทำต้องมีต้นทุนทั้งหมดครับผม แล้วระยะเวลานะครับ1ปีเหมือนที่ผมทำบ้านดินภายใน1ปีเนี่ยคุณจะเอาเงินที่ไหนมาใช้นะครับถ้าคุณไม่มีการวางแผน ใน1ปีเนี่ยคุณจะเอางบประมาณที่ไหนไปทำบ้านนะครับ หรือ แล้วถ้าผ่าน1ปีไปแล้วเนี่ยเงินทำบ้านไม่พอจะทำยังไงครับผมเนี่ยครับถึงจะต้องมีรูปแบบการวางแผนชีวิตก่อนที่จะ คิดมาทำบ้านเองจริงๆซึ่ง อันเนี้ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการทำบ้านดินนะครับแต่ว่าพอเราผ่านมาแล้วเราก็แค่อยากแนะนำว่า ควรจะคิดให้ดีก่อน วางแผนให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง พอเราออกจากโรงงานมาแล้วเนี่ยครับโอ้โหชีวิตมันเหมือนว่าเราต้องมาเริ่มใหม่นะ พอเรามาเริ่มใหม่ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่จะออกมาจาก มันเริ่มใหม่เนี่ยมันไม่ยากนะครับผม แต่ การมีองค์ความรู้ก่อนที่จะเลิกก่อนที่จะมาเริ่มเนี่ยสำคัญครับผม ถ้าคิดว่าแค่จะมาอยู่บ้าน แล้วมาเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอะไรพวกนี้นะครับ ค่อยๆคิดพิจารณาใหม่นะครับ คนที่สำเร็จแล้วเขาก็พูดได้นะครับส่วนคนที่ยังไม่สำเร็จนะครับ มันยังมีอีกเยอะนะครับที่กลับมาบ้านแล้วก็ยังต้องกลับไปอยู่กรุงเทพอีกเหมือนเดิม ซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นการวางแผน แล้วพอผมกลับมาอยู่บ้านผมก็เห็นโอ้โหคนนั้นก็ทำบ้านคนนี้ก็ทำบ้าน อันนี้เป็นแค่ ยกตัวอย่างมาให้ฟังนะครับผมก็คิดว่าเขามีเงินมาสร้างบ้านที่ไหนได้นะครับนำเงินไปวางเอาที่ไปวางธนาคารกู้ธนาคารมาทำบ้านทั้งนั้นเลยครับ เป็นส่วนมากนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นส่วนมากทำในรูปแบบนี้ซึ่งดอกเบี้ยโอ้โหผม คิดแล้วนะดอกเบี้ยค่อนข้างจะแพงมากครับผม สำหรับผมนะ เพราะว่า อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยรายได้เนี่ย ค่อนข้างจะน้อยครับผม สำหรับคนที่ไม่ได้มี รูปแบบการวางแผนให้ชัดเจนนะครับไม่ได้ทำอะไรธุรกิจอะไรที่ชัดเจนเนี่ยต้อง ค่อยๆคิดนะอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับผมไม่ได้ก้าวก่ายใครนะครับต้องบอกก่อนนะครับส่วนคนที่มีการวางแผนที่ดีผมยินดีด้วยทั้งหมดนะครับแค่ผมมาเตือนแค่ว่า ก่อนที่จะกลับมาบ้าน คิดพิจารณาให้ดีก่อนเท่านี้ครับผมผมจะไม่ได้ไปโยงเรื่องของคนอื่นอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดของผมมันเป็นที่เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นการวางแผนของผมทั้งหมดแล้วเพราะว่าเรามีอาชีพที่มั่นคงก็คือ อาชีพของผมเนี่ยมันเป็นการงานบริการนะเป็นการตัดผมของผมเนี่ยซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่าการพัฒนาของเราในทุกๆวันนะลูกค้าก็จะมาเองอันนี้ผมก็ มีรายได้พอที่จะเลี้ยง ตัวเอง ไปได้ตลอดชีวิตนะครับแต่ว่ามันก็จะต้องมีการวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับตรงนี้ ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลครับผมวันนี้ก็แค่จะนำภาพเก่าๆนะครับมาให้ดูนะครับว่า กว่าจะมาเป็น ภาพที่ผมได้ลงไปให้ดูแล้วเนี่ย แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ มันใช้เวลามากๆครับผม เนี่ยให้ดูรูปแค่รูปหัวใจรูปนี้กับการเทพื้นนะครับ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ครับผม ซึ่ง ตอนที่เทพื้นเราก็ต้องจ้างคนมาทำนะครับแล้วก็ตอนนี้ทำบ้านสองหลังนี่ก็คือ ทั้งร้านกาแฟทั้งบ้านหลังที่สองเนี่ยก็คือ ใช้งบประมาณทั้งหมดนะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันจะต้องวางแผนให้ดีก่อนครับอันนี้แค่ยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเพราะว่าการที่เราจะทำบ้านหลังหนึ่งเนี่ยถ้าเราวางแผนชัดเจนนะ มันจะไม่มีเรื่องบานปลายเกี่ยวกับ อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราวางแผนและทำตามแผนได้หาจ้างพี่น้องมาช่วยทำอะไรอย่างนี้ก็สุดแล้วแต่นะอันนี้ต้องบอกว่าสุดแล้วแต่นะครับแล้วแต่ละบุคคลจะยังไงนะครับ ผมก็แค่มาแนะนำเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะผม พอเราทำมาถึงจุดนี้แล้วครับโอ้โหมัน ใช้เวลาครับผมเนี่ยนำมาให้ดูนี่ขนาดว่าผมตัดทิ้งไปหลายนาทีแล้วนะครับ เฉพาะแค่ทำตัวนี้ก็เป็นชั่วโมงแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูละครใบ้ต่อไปเลยดีกว่านะครับผมก็แค่แนะนำเท่านั้นครับผมโอเค มา ให้ดูสภาพ ก่อนจะทำการลงเรซินนะครับตอนนี้ โอเคทำใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็ จะโชว์เป็นตัวเรซินนะครับตรงนี้ ให้ดู ชัดๆก่อนจะทำการลงครับ
ปิดเลย